สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่
ไหนน้อครับ
โอ
ค้รับ
ย ก็รอคอยค่ะก็เป็นห่วงว่าเป็นหยังน้อทักไปเพิ่นก็เงียบย้านบ่สบายย้านเข้าโรงพยาบาลกับบ่กล้าโทรแหมค่ะย้านแบบยากจังซี่แหมเกรงใจจังซี่แหมจ้า
ครับครับ โอ้ บ่เป็นหยังครับครับเพิ่งจะว่างครับ
โอ้ FC ก็ขอมาหลายหลายๆ
เพิ่งจะว่าง
FC ขอมาหลายเลขดับแล้วก็เลขตัวเลขน่าลงทุนบัดที่นี่ให้เบอร์โทรเพิ่นไปเพิ่นก็บ่กล้าโทรเด้เพิ่นก็เกรงใจคือกันเพิ่นว่ารอสาวบ้านนะก็เลยทักเหมือนเซียนบ้านผือไปก็อีถึงบ่อ่านถึงเงียบอ่านแล้วก็บ่ตอบแสดงว่าเพิ่นยากหรือว่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาลก็คิดไปเด้คิดอยู่ค่ะคิดนำคือกัน
ครับ
อืม
ครับยาก แฟนเพิ่นก็บ่สบายนะเที่ยวไปหาหมอไปเพิ่นเป็นไอ้ มาเป็นปีสองปีได้ล่ะเที่ยวไปหาหมออยู่ด้วยเป็น
อืม
หมอนรองกระดูกเป็นอันนี้นะกระดูกทับเส้นนี่
จ้า ค่ะก็คิดนำนั่นล่ะกับเนาะ
เที่ยว เที่ยวไปเฮ็ด ไปอยู่เรื่อยแล้วก็ผมก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้มาสรุปมาหยังผมก็เลยบ่ทันพร้อมนะ
อืมค่ะเอาที่สะดวกที่พร้อมเนาะก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะ FC ก็ค่ะสิเข้าใจก็ปล่อยมาคือเก่าก็รอคอยก็ให้มาคือเก่าเนาะตัวเลขเนาะ
ครับ FC เพิ่นถามหาอยู่บ่เพิ่นคือบ่โทรมาเอากันอย่าไดไว้กัน
จ้ะ โอ้ย อันถามค่ะถามมาตลอดทั้งไลน์มาให้เบอร์โทรเพิ่นไปเพิ่นก็บ่กล้าเด้เพิ่นว่ารอสาวบ้านนาเพิ่นว่าก็เลยก็ยังได้รอก็ถามจ้ะเม้นใต้คลิปมาก็พองอันเข้ามาทางไลน์ทิ้งไว้ตามเลขดับเซียนบ้านผือนี่เด้อ
โอ้
ตามอยู่ก็บ่กล้าค่ะย้านแบบทางเซียนยากจังซี่แหมจ้ะ อืม
ครับครับเพราะว่า
เอา จ้า
ก็เลขรับก็ คือเก่านะครับเพราะว่าอาจสิถูกเลขดังหลายตัวอยู่งวดนี้
เอาถือเลขดังเขาอีกแล้ว
เพราะว่า งวดที่แล้ว งวดที่แล้วสองตัวก็เข้าอยู่เนาะ
จ้าแม่นค่ะ7อัน78ตรงๆเลยค่ะ
ผมให้ไปฟันเจ็ด มันไปมันบ่เข้าตัวที่ผม เล่นไหนมันไปออกตัวรองแต่ว่ามันก็อยู่ในชุดเรียกก็แค่หกคู่เนาะงวดที่แล้ว
แม่น แม่นค่ะบนล่างคันผู้ใดซื้อไว้ก็สิได้โชคได้หมานอยู่
ครับเพราะว่าหวยนี่มันไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรของบนบางทีมันก็ไปล่างได้เพราะว่า
จ้า
ทั้งที่ดีก็ว่า ซื้อบนซื้อล่างไว้
จ้าค่ะ
เพราะว่าจาก10ชุด มันก็ออกอยู่ใน10ชุดแต่ว่ามันก็ออกอยู่ในที่ผมคัดลงแล้วหกชุดเท่านั้น
แม่นจ้าเอากะสั่น
เลข
สมการรอคอย
วันนี้ก็เอาคือเก่านะครับ
ค่ะ
ชุดเต็ม10คู่แต่ว่าผมก็คัดลงคือเก่าละหกคู่คือเก่าครับแต่มีเลขสามตัวน้ำอยู่สามคู่
ค่ะ อื
ครับ
ม
เอาเลยเลยครับเอา
จ้าจ้าเอาเลยค่ะ
ครับ ครับวันที่1 เมษายนเนาะ
จ้างวดวันที่1 เมษายนจ้า
อ่า ครับเลขเด่นครับมีเก้ามีศูนย์มีสองมีศูนย์ครับ
เลขเด่นมี9มี2มี0
วิ่ง9กับ2
ฟันไปที่9กับ2จ้าวิ่ง
ฟันเก่ามิดเดียวเลยครับ
โอ้เน้นไปที่9ตัวเดียวจ้า
มิดเดียวเลยงวดที่แล้วผมก็ฟัน7ให้แต่ว่ามันสิไปบนไปล่างก็ขอให้มันมากก็ถือว่า
เนียนค่ะ
งวดนี้ก็คือเก่า
จ้า
วิ่งเก้าไปเลยครับมิดเลยครับ
ค่ะวิ่ง9ลูด9 เลยเด้อสายวิ่งจ้า
ครับ ครับเอา3ตัวครับ
3ตัวจ้า
มี70
7
เอายังครับ
เอาแล้วจ้า
590
590
196
196
ครับ3ตัวนี่3คู่นี่ผู้ใดเพิ่นอยากจับสลับเอากะ ได้ครับ
จ้า
เพราะว่ามัน อยู่ใน3ตัวนี่ผู้ใดมักที่ว่าที่ยังหา9 50 70อยู่ในนี่แหละครับผู้เพิ่นอยากสลับเอาก็ได้อยู่ในคู่นี่ครับ
จ้า ตัดเล่นได้เนาะ
ครับครับผู้ใดตัดเด่นก็ได้ครับ790 590 196จังซี่ผู้ใดมักอยู่ใน3คู่นี่เอา2ตัวครับ
2ตัวจ้า
90
90
94
94
95
95
96
96
24
24
25
25
ครับ6ชุดเหมือนเดิมครับ
จ้า
ครับเน้น90 96ครับ
เน้นไปที่90กับ96
ครับ
เลขเก้า
บนล่างเด้อครับเด้อกลับไปก็กลับไปหน่อยๆเพราะทีเดียวมันก็มาตรงอยู่แต่ว่าอย่าลืมว่าบนทั้งบนทั้งล่างนะ
จ้า จ้า ค่ะไปบนไปล่างเด้อจ้าเด้อเลขเนาะค่ะ
ครับมันคือยังวันทีเดียวมันก็ไปข้างล่าง78ตรงๆจังซี่
กับ เนียนค่ะงวดว่างหันเขา 78ตรงๆ
นะ ครับงวดนี้ก็ผู้เพิ่นอยากกลับก็กลับเองถ้าชุดเต็มมันก็10ชุดนะเดี๋ยวผมคัดลงเนี่ยนะเหลืออยู่6ชุด
จะ ค่ะกะตามนี้เนาะผู้ทุนน้อยกะจอบเบิ้งตัวใดเน้นๆเนาะจ้า
ครับครับ
จ้าจ้า
ครับเบอร์โทรก็ เบอร์เก่านี่นะครับ0971499689กับผู้เพิ่นอยากได้ชุดเต็มก็ เพื่อความมั่นใจกับมันเหลืออยู่อีก4ตัว
จ้า
อยู่ในชุดเต็มนี่
ค่ะ
ก็โทรมาเอาได้เขาได้หรือว่าอย่างไรเดียวคืองวดต่อไปก็เลขรับข้างล่างก็เอาไล่เข้ามาเลยครับเบอร์ไล่ส่วนตัวนี่นะบ่ได้มีหยังบ่ได้เสียตังค์บ่ได้ ตามเบอร์ผมนี่แหละ
จ้าบ่ต้องย้านเนาะ
เพราะว่าบางที
โทรหาได้
ครับเพราะว่าเลข ทางนี้หวยออกมาผมเฮ็ดไปแล้วแต่ว่าเลข รอจะออกปล่อยพร้อมกับเลขเด่นจังซี่นะ
อืมค่ะค่ะกะตามนั้นสมการรอคอยได้ยินได้ฟังแล้วกะจอบเบิ่งสำหรับเลขดับกะเลขน่าลงทุนเนาะ
ครับครับตามนี่แหละครับผมกับสองนี่ไม่เห็นได้ตัวหนึ่งแต่ว่าผมฟันในเก่ามิดเดียวเลยกันผู้ใดมักสองเพิ่นมักก็เอาจับใส่ได้ครับ
ค่ะค่ะ จ้ะ
อยู่ในสามตัวมีเก่ามีสองมี
อืม
มันสีบรุษเลยจะเกิด
จ้ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
ครับ ครับ
เอาบ่รบกวนเวลาขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเซียนบ้านผือสมการรอคอย
ครับ ครับ
ค่ะค่ะค่ะผู้ใดอยากติดต่อก็สามารถโทรไปได้ที่0971499689เช่นเดิมเนาะ
ครับครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีทุกคนครับ
จ้าเช่นกันจ้า